มื้อนี้ยายพรมาหยอดน้ำกรดเด้อค่ะเด้อ เบิดสวน กรีดเบิดสวนจ้ะ มีดเดียวได้นี่ค่ะ ยายพรหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยแล้วก็มันได้กินปุ๋ยนะคะเนาะ เธอก็ได้กินวิตามินนำเด้อนี่ค่ะ มื้อนี้แบบดินเขียวใส่ปุ๋ยหลาย ใส่ปุ๋ยให้เพิ่น เพิ่นได้กินปุ๋ย โอ้ย น้ำยางออกขนาดนั้น ยางมีดเดียวเบิ่งเอาพี่น้อง ป้าเป็นสีเง่ง วิธีคนยางคนตีกลับไปกลับมาได้อพี่น้องเด้อ เฮาคนมันได้นี่กะ ยางนี่เฮ็ดให้น้ำยางหนัก บ่มีเน่ามีเหม็นค่ะ ตอนยางให้น้องเอ้ย ออกคักเลยมื้อนี้ ให้พี่น้องมึงเด้อผู้ เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย ยาง 1,460 ต้นค่ะ สวนแปลงนี่เด้อค่ะเด้อ คนเดียวค่ะ โอ้ย คนไปคนมา ปีหน้าปีหลัง โปเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ 6 ปีที่แล้ว โอ้นี่ ตะกี้มาได้ 5-6 ปีแล้วจ้ะนี่ โปเก่า กกใหญ่ออกหลายเด้อพี่น้อง มีดเดียว โอ้ย สอนจ้ะ มันออกจังซี่ก็รวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ